สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Top Game Thailand นะครับ วันนี้ผมมีอีกหนึ่งโปรเจกต์ Play to Earn ที่น่าสนใจจะมารีวิวให้ฟังนะครับ โปรเจกต์นี้มีชื่อว่า Creature Hunters นะครับเขาบอกว่าเป็นเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากอนิเมะแนวหุ่นยนต์พิทักษ์จักรวาลเรื่องหนึ่งนะครับ ตัวเกมเนี่ยตอนนี้ยังไม่เปิดให้บริการนะครับ แต่ได้มีการ IDO เหรียญไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ รูปแบบเกมจะเป็นยังไง มีวิธีการ earn ด้วยวิธีไหนบ้าง เชิญรับชมรายละเอียดไปพร้อมกันได้ในคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เอาล่ะเมื่อพร้อมแล้วเดี๋ยวกลับมารู้จักกับ Creature Hunters กันหลัง intro ครับ มารู้จักกับ story ของเกมกันสักนิดนึงนะครับเขาบอกว่าครั้งหนึ่งในจักรวาลอันไกลโพ้นเนี่ยได้มีการระเบิดครั้งใหญ่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ได้มีลูกไฟดาวตก 5 สายเนี่ยตกลงมาที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้และลูกไฟทั้ง 5 นั้นก็คือนักรบจักรกลที่เก่งที่สุดในจักรวาลนั่นเองนะครับแต่หุ่นยนต์ทั้ง5เนี่ยไม่ใช่ว่าแบบตัวใหญ่เหมือนกันดั้มอะไรแบบนี้นะไซส์ของหุ่นยนต์นะครับมันเล็กเท่าหุ่นยนต์ของเล่นเท่านั้นเองและแน่นอนคนที่เก็บหุ่นยนต์นักรบทั้ง 5 ได้ก็คือเหล่าเด็กผู้ถูกเลือก 5 คนนั่นเองนะครับภารกิจของพวกเขาบนโลกเนี่ยคือการรวบรวมชิ้นส่วนของคาริเดียนะครับที่กระจัดกระจายไปทั่วโลกตอนนี้นะพล็อตเรื่องมันดูคุ้นๆยังไงก็ไม่รู้นะครับโอเคครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูหน้าเว็บไซต์กันนะครับ มาที่หน้าเว็บไซต์นะครับก่อนอื่นบอกก่อนเลยว่าตัวเกมเนี่ยรันอยู่บน Binance Smart Chain นะครับตัวเกมเป็นแนว Puzzle เรียงเพชรเรียงบล็อกอะไรประมาณนี้นะครับอารมณ์แบบว่ายิ่งเรียงบล็อกได้มากเท่าไหร่ combo บล็อกได้มากเท่าไหร่ก็จะยิ่งโจมตีได้แรงขึ้นอะไรประมาณนี้ที่น่าสนใจของเกมนี้ก็คือมุมมองของผู้เล่นนะครับมันจะคล้ายๆกับว่าเราเนี่ยอยู่ในตัวหุ่นยนต์นะครับแล้วก็เหมือนกำลังนั่งขับหุ่นอะไรแบบนี้นะฮะกราฟิกของเกมก็จะเป็นแบบแนวตั้งนะครับเหมือนจะสร้างมาเพื่อเล่นบนมือถือซะมากกว่านะฮะแต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยเขาบอกว่าจะเปิดให้บริการบน PC ก่อนและเวอร์ชันมือถือเนี่ยก็จะตามมาทีหลังนะครับส่วนโหมดการเล่นในปัจจุบันนี้นะครับก็เผยมาแล้ว 2 โหมดด้วยกันนะครับโหมดแรกเนี่ยก็จะคล้ายๆกับ Tower Defense นะครับก็คือจะมี wave ของศัตรูเนี่ยปรากฏออกมาให้เราจัดการ ยิ่งฆ่าได้มากเท่าไหร่ก็จะได้รางวัลมากเท่านั้นนะครับส่วนอีกโหมดหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นแบบ Real Time PVP ระหว่างผู้เล่นนะครับผมมีระบบ Ranking ที่จะมอบของรางวัลตามลำดับผู้เล่นและ top ของตารางด้วยเหมือนเกมอื่นๆทั่วไปนอกจากโหมดการเล่นหลักทั้ง 2 แล้วนะครับ ตอนนี้ยังมีมินิเกมให้เล่นก่อนที่เกมจะเปิดด้วยนะครับ มีชื่อว่า Calidia Hunt นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาเล่นให้ดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆอยู่ที่หน้าของ Calidia Hunt นะครับผมหน้าแรกเนี่ยพอเข้ามาล็อกอินด้วย Gmail นะครับ มันก็จะพบกับเนี่ยเมนูต่างๆนะ เป็น game guide นะครับผมมีเนี่ย about Calidia Piece นะครับผมก็คือเกี่ยวกับไอชิ้นส่วนของ Calidia ให้เราค้นหานะครับ มีวิธีการเล่นมีข้อมูลแล้วก็มีรางวัลที่จะได้นะครับผมเดี๋ยวผมกดสตาร์ทให้ดูเลยนะครับ อันดับแรกมาดู interface กันก่อนนะครับ หลักๆเลยเนี่ยจะเป็นแผนที่โลกนะครับ เมื่อเราใช้เมาส์ scroll ซูมเข้าไปนะครับ เราจะพบว่า มันจะมีคล้ายๆกับกล่องเขียวๆเนี่ยนะครับก็คือกล่องของชิ้นส่วนคาริเดียนั่นแหละกระจายมาอยู่ทั่วโลกเลยนะครับแล้วก็ในแต่ละวันนะครับมันจะมี today's challenge นะครับผมเนี่ย8/10 ก็คือผมเก็บไปแล้ว 2 กล่องนะครับวันหนึ่งสามารถเก็บได้สูงสุด 2 กล่อง ถ้าต่อสู้พลาดไม่เป็นไรไม่นับนะครับจะนับก็ต่อเมื่อต่อสู้ชนะเท่านั้น แล้วก็ในแต่ละวันนะครับจำนวนกล่องสูงสุดที่สามารถเก็บได้นะครับจะอยู่ที่ 500 กล่องนะครับปัจจุบันเนี่ยเหลืออยู่ 470 กล่องก็คือมีคนเก็บไปแล้ว 30 กล่องในวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะทดลองเก็บให้ดูนะครับว่าวิธีการเล่นเนี่ยก็ไม่ได้ยากเลยนะครับมันจะเป็นเนี่ยเมื่อเจอกล่องนะครับเราก็คลิกเข้ามาที่กล่องนะครับมันก็จะมี interface การต่อสู้ขึ้นมานะครับก็ให้คลิกที่ Battle นะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะปรากฏหน้าต่อสู้นะมันจะสุ่มนะครับลูกเต๋าเนี่ยจะเป็นการสุ่มคะแนนนี้เห็นไหมเรียบร้อยแล้วนะครับพอเราสุ่มคะแนนลูกเต๋าได้มากกว่า เราก็จะได้รับของรางวัลเป็นชิ้นส่วนของคาริเดีย ที่มันเขียนว่าคาริเดียคูณ1เนี่ยจริงๆแล้วตรงนี้มันจะขึ้นเป็น 100 เลยนะครับเห็นว่าเมื่อกี้ผมมี 200 ตอนนี้เป็น 300 แล้วนะแล้วก็ไอ้จำนวนของ Today Challenge ก็จะลดลงไป 1 แต้มนะครับผมเนี่ยวันนี้ก็คือสามารถเก็บได้อีก 7 กล่องนั่นเองนะครับสรุปว่าสูงสุดต่อวันผมสามารถเก็บแต้มคาริเดีย piece ตรงนี้ได้ 1,000 แต้มนะครับแล้วก็สำหรับในส่วนของรางวัลของเกมนะครับเมื่อทำการเก็บชิ้นส่วนของคาริเดียได้แล้วเนี่ยเขาบอกว่ามันจะสามารถแลกเปลี่ยนเป็น CHTS Token ได้ในอนาคตนะครับซึ่งจะแลกได้อย่างไรแลกได้เมื่อไหร่แลกได้วันไหนยังไงติดตามประกาศจากทีมงานอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมาเดี๋ยวพามาดู Marketplace นะครับก็เป็นตลาดซื้อขายแลกเปลี่ยนการ์ด NFT ตัวละครนั่นแหละนะครับแต่ว่าจากที่ผมสังเกตมาใน Marketplace เนี่ยจะพบว่าตัวละครมันก็มีหลายเกรดแตกต่างกันไปนะครับเนี่ยมีเกรด A เกรด B เกรด C เกรด D แล้วก็เนี่ยสีม่วงนี่ก็จะเป็นเกรด S นะครับผมไม่แน่ใจจะมี SS หรือเปล่าแต่ยังไม่เห็น แล้วก็เพื่อนๆสามารถคลิกเข้ามาได้ตรงข้างล่างนี้นะครับจะเขียนว่า Open Market นะครับอันนี้ก็จะเป็นเมนูของ Marketplace จริง ๆ เลยนะครับอย่างนึงที่ผมสังเกตได้นะครับก็คือมันจะมีความแตกต่างของการ์ดยกตัวอย่างไอ้เจ้าตัวนี้นะมานะครับผมมันจะเป็นการ์ดแบบขยับได้เคลื่อนไหวได้นะครับแล้วก็เป็นขอบวิ้งวับแบบฟอยล์นะครับผมก็คิดว่าเอ้ยมันเป็นการ์ดระดับสูงหรือเปล่าถึงจะขยับได้แต่พอมาดูจูปิเตอร์เกรด A ตัวนี้กลายเป็นว่าจูปิเตอร์เกรด A ตัวนี้ขยับไม่ได้นะครับก็หมายความว่าไอความพิเศษของการ์ดแบบขยับเนี่ยก็อาจจะมีมูลค่ามากกว่าการ์ดธรรมดาทั่วไปนะครับเอามาดูในส่วนของราคาคร่าวๆนะที่เขาตั้งขายกันอยู่ยกตัวอย่างไอ้การ์ดมาแบบขยับได้นะครับผมอยู่ที่ราคา 0.8918 BNB นะครับราคาคิดเป็นดอลลาร์สหรัฐก็อยู่ที่ 370 USD นะครับอันนี้ 280 USD 370 USD ประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าราคาเนี่ยยังไม่นิ่งหรอกนะครับผมตอนนี้เนี่ยคือยังไม่ต้องอ้างอิงราคาบน Marketplace ตอนนี้ก็แล้วกันรอเกมเปิดจริงก็ได้นะครับ ต่อมามาดูที่ Tokenomics ของเกมแล้วก็ Token Distribution นะครับผมอันนี้เนี่ยอย่างที่เรียนได้ทราบว่าเขาได้มีการเปิด Pre IDO ขาย Private Sale เปิด IDO อะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไล่ดูเลยก็แล้วกันนะครับ1 Seed Sale นะขายไปแล้ว 5% Private Sale 5% Pre IDO 10% Staking 5% Play to Earn 30% ทีม 15%นะครับ Advisory หรือว่าที่ปรึกษาเนี่ย3% Strategic Partner 3% IDO 2%นะครับ นี่ไม่เหมือนกันนะ มี Pre IDO กับ IDO นะครับ 2 ครั้งนะครับ แล้วก็มี Liquidity 12% Marketing 7%แล้วก็ Reserve หรือว่ากองทุนสำรอง 12%นะครับ โอเคครับ ต่อมาเดี๋ยวจะพามาดูรายละเอียดของโทเค็นในรอบต่างๆนะ จริงๆ อันนี้มันก็คล้ายๆกับเมื่อกี้แหละนะครับ แต่ว่ามันออกมาเป็นรูปแบบของตารางนะครับ มันจะบอกว่าเนี่ย allocation ในส่วนไหนเนี่ยได้ไปกี่เปอร์เซ็นต์บ้างนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูจุดหลักๆ กันละกัน อันดับแรกเลยก็คือเรื่องของ Seed Sale 5%นะครับผม อันนี้ขายในรอบ Seed Sale ไปที่ราคา 0.015 นะครับผม แล้วก็ล็อก 3 เดือนนะครับ แล้วก็ระยะเวลา vesting อยู่ที่ 18 เดือน แล้วก็จากนั้นนะครับก็จะมีในส่วนของ private sale นะครับอีก 5%นะครับที่ราคาแพงขึ้นมาหน่อยนะครับ 0.02 นะครับล็อก 3 เดือน vesting period 12 เดือน จากนั้นก็จะเป็น pre IDO 1%นะครับผม 0.035 นะ จะสังเกตว่าราคามันแพงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าไอตัว pre IDO เนี่ยไม่มีระยะเวลาล็อกนะครับ แต่ว่ามันจะเฉลี่ย vesting ออกมาเป็น 5 เดือนนะครับผม แล้วก็จะมีการปลดล็อกนะครับตอน TGE นะที่ 8%นะครับ แล้วก็จะปลดเฉลี่ยไปเดือนละ 18.4%ประมาณนี้ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น IDO นะครับ ได้มีการขาย IDO ไปหมดเรียบร้อยแล้วนะ ราคาโทเค็นก็อยู่ที่ 0.04 นะครับผม แล้วก็ไม่มีการล็อกใดๆนะครับผมระยะเวลา vesting period อยู่ที่ 4 เดือนนะครับTGE ปลดล็อก 10%จากนั้นก็จะปลดต่อเนื่องกันอีก 22.50%นะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะเพื่อนๆสามารถกด pause แล้วก็ดูได้นะครับว่าที่ส่วนไหนล็อกเท่าไหร่ vesting period เป็นเท่าไหร่ TGE เป็นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวถ้าผมเล่าให้ฟังในนี้เดี๋ยวยาวเกิน ขออนุญาตข้ามไปเรื่องต่อไปนะครับ โอเคครับ ต่อมาขออนุญาตพามาดูราคานะครับของ CHTS Token นะครับผม อันนี้เป็นโทเค็นที่อยู่บน Binance Smart Chain นะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบว่ามันได้มีการ list ที่ CoinMarketCap นะครับ แล้วก็ CoinGecko เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเปิดให้เทรดบน PancakeSwap แล้วด้วยนะครับ จากสไลด์เมื่อสักครู่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพอจะจำได้นะครับ เอาคิดเป็นราคาของ IDO ปกติก็แล้วกัน ราคา IDO ปกติเนี่ยอยู่ที่ 0.04 ก็วันที่เขา list บน PancakeSwap นะครับ เป็นวันแรกที่เปิดให้ swap เหรียญกันเนี่ยก็วันที่ 25 มีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ เหรียญก็น่าจะมีการเทขายอะไรก็เป็นปกติเนาะนะครับ แล้วก็มีการช้อนซื้อกลับขึ้นไป จากนั้นเนี่ยก็ได้ทำการปรับตัวทรงๆอยู่นะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้านับจากราคา IDO แล้วตรงนี้เนี่ยถือว่าไม่แพงเลยนะ เพราะว่า IDO ที่ 0.04 ใช่ไหมครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 0.049 เท่านั้นเองนะฮะ มาดูในส่วนของทีมงานกันบ้างนะครับผมในส่วนของทีมผู้พัฒนาเกมนี้เนี่ยส่วนมากเป็นชาวเกาหลีนะครับผมบางท่านเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นยุโรปแล้วก็บางท่านก็มีเวียดนามผสมมาด้วยนะครับแต่ว่าทีมงานเขาเปิดหน้าทั้งหมดนะแล้วก็ตรงนี้เขามีคลิปทักทายจากทีมงานด้วยนี่นะครับเนี่ย greeting from กัปตันยางดองชานอันนี้ผมอาจจะไม่ค่อยเป๊ะเรื่องชื่อของทีมงานเกาหลีเท่าไหร่นะครับแต่ใครอยากจะมาดูเนี่ยก็มาคลิกดูที่หน้าเว็บไซต์ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมว่าถ้ามากดดูเนี่ยก็จะมีที่เขากล่าวทักทายนะนี่มีท่านหนึ่งนะครับเนี่ยเขาก็เปิดหน้าหมดนะในส่วนของทีมงานนะครับนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทีมงานจาก เกาหลีนะครับแล้วก็เนี่ยลงมาด้านล่างเนี่ยก็จะมี ทีม art นะก็มีคลิปทักทายเช่นกันนะครับเนี่ยกดเข้ามาคลิกดูได้นะครับผม ต่อมานะครับมาดูที่ roadmap กันบ้างนะครับในส่วนของ2021 Q4 เนี่ยก็อันนี้มันผ่านไปแล้วเนาะเพราะฉะนั้นขอไม่กล่าวถึงเลยก็แล้วกันนะครับขออนุญาตมากล่าวถึงที่ Q1 ในปี 2022 หรือว่าก็คือต้นปีก็คือปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับ Airdrop round 1เนี่ยผ่านไปแล้วนะครับ Partnership เนี่ยประกาศไปหมดแล้ว Seed Sale เรียบร้อย Private Sale เรียบร้อย Marketing เรียบร้อย Pre IDO แล้วก็ IDO เรียบร้อย Public Listing Exchange บน Pancake Swap เรียบร้อยนะครับ Token Distribution เรียบร้อย MVP Release เนี่ยยังนะครับผม อันนี้ก็คือในส่วนของ Gameplay แล้วนะ Beta Release เนี่ยก็ยังนะครับ Marketplace Open ตอนนี้คือเปิดแล้ว LP Staking ตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น Partner Staking อาจจะเป็นการ stake บนแพลตฟอร์ม อย่างเช่น stake บนแพลตฟอร์ม Pancake Swap นะครับ stake Cake ได้เหรียญ CHTS Token อะไรประมาณนี้ก็รอติดตามต่อไปนะครับ แล้วก็ในอนาคตนะครับ Q2 นะครับก็จะมี Gamification Integration และ Testing นะครับผมก็จะเป็นการทดสอบระบบใหม่ๆของเกมนะครับ แล้วก็จะ Official Launch ใน Q2 นี้นะครับ แล้วก็จะมี Airdrop รอบ 2 แล้วก็การ Generate NFT รอบใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ในอนาคต Q3 นะครับนี่เปิดระบบ Marketplace Lending นะครับ มี Community Event มีแล้วก็มีการแก้บั๊กแล้วก็ Error ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น อัปเดตตัวละครใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายของ Roadmap ก็อยู่ที่ Q4 นะครับ จะเป็นการนำเสนอ Creature Hunters Metaverse นะครับ แหมพลาดไม่ได้เลยนะคำว่า Metaverse ต้องมานะครับ มีการทำ Marketing ต่างๆ Community Event นะครับ แล้วก็ List ที่ Exchange ต่างๆ มากขึ้นนะครับ มี Mobile Version นะครับ นี่แล้วก็มีการสนับสนุนหลาย ๆ ภาษาด้วยนะครับ Multiple Language Support นะครับ อาจจะมีภาษาไทยหรือเปล่าก็ลุ้นนะ แล้วก็จะมีเรื่องของ DeFi Dapp Integration ด้วยนะครับ ต่อมามาดูในส่วนของ partner นะครับที่เอาแบบคุ้นๆกันแล้วกันนะครับผมก็จะมีเนี่ย VeriChain นะนี่ค่อนข้างคุ้นเคยนะครับผมSnail House เนี่ยอาจจะเคยเห็นบ้างแล้วก็จะมีหลาย ๆ ชื่อนะที่แบบว่าเป็นpartner เป็นทางเกาหลีทางญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับว่าผมไม่ค่อยคุ้นเคยชื่อสักเท่าไหร่นะครับก็จะมีนี่ Redition นะครับผมแล้วก็จะมีBinance Smart Chain แล้วก็อันนี้เป็น NFTB นะครับเป็นแพลตฟอร์มที่เขาทำการ IDO token ของเกมนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะติดตามข้อมูลข่าวสารของเกมนี้นะครับ คุณสามารถมากรอกชื่อกรอกอีเมล แล้วก็ส่งข้อความหาทีมงานตรงนี้ได้นะครับเผื่อที่อยากจะมีอะไรเสนอแนะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะ ก็จะมีในส่วนของโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ นี่มี Facebook Instagram Twitter YouTube นะครับTelegram Discord นะครับผมอะไรประมาณนี้ใครสะดวกติดตามข่าวสารช่องทางไหนนะครับ ตรงนี้ได้เลยด้านล่างนะฮะโอเคครับ และนี่ก็คือทั้งหมดที่ผมหยิบมาฝากกันในวันนี้ในส่วนของเกมที่มีชื่อว่า Creature Hunters นะครับผมก่อนอื่นบอกเลยนะครับว่านี่ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนสินทรัพย์ดิจิตอลใดๆนะครับเป็นเพียงการหยิบเกม Play to Earn ที่น่าสนใจมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเท่านั้นนะครับผมใครที่จะไปลงทุนไปซื้อตัวละครไปซื้อ NFT อะไรอย่างเงี้ยก็พิจารณาถึงความเสี่ยงให้ดีด้วยสำหรับช่องทางติดตามข่าวสารอื่นๆนะครับผมก็ได้ทำการทิ้งลิงก์ช่องทางต่างๆ ไว้ที่ใต้คำอธิบายคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับใครอยากที่จะรับทราบข้อมูลข่าวสารอะไรก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากเอาไว้เท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วใครที่มาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Top Game Thailand สวัสดีครับ